เรามาดูกันว่าวันนี้เราเก็บกล่องม่วงกับเก็บกล่องเหลืองกันหรือยังนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด repost และกด ติดตามไว้ให้พี่ขวดด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ กล่องนะครับกิจกรรมเลยเวลาเราดูไลฟ์ของคนอื่นๆนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับ คือการมีปฏิสัมพันธ์กับช่องนะครับ กล่องก็คือเก็บเหรียญนะครับอ่ะพี่ขวดจะพูดถึงกล่องม่วงก่อนแล้วกันกล่องม่วงอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ กล่องม่วงก็คือแล้วแต่เจ้าของช่องเขาจะกำหนดเวลาไว้เนาะ1นาที2นาที3นาที4นาทีแล้วแต่นะครับ มากสุดก็อาจจะ 10 นาทีนะครับ เราเข้าไปดูห้องเขาใช่ไหมครับ เราก็กดติดตามเลยครับ กดที่กล่องนะครับ กดแล้วเขาก็จะมีว่ากดแชร์หรือกดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เรานั่งอยู่ในไลฟ์นั้นจนหมดเวลาที่เขาตั้งกำหนดไว้นะครับ แล้วคือ AI มันจะจับอัตโนมัติเลยว่าใครจะได้เหรียญนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเคาะจอเคาะใจเหมือนสีเหลืองนะครับอ่ะส่วนกล่องสีเหลืองนะครับ ก็คือเจ้าของช่องเป็นคนโยนเหรียญมานะครับ แล้วแต่เลยจะกี่เหรียญ5เหรียญ10เหรียญ20เหรียญพัน2,000หลักร้อยหลักพันได้หมดเลยนะครับ เราก็ต้องอยู่ที่ห้องเขานะครับ แล้วก็นับถอยหลังไปนะครับ จนถึงนาทีที่ 00.00 เราก็รีบเคาะหน้าจอหน้าใจนะครับ ตรงที่กล่องเลยนะครับ ก็ได้กี่เหรียญก็นั่นแหละครับ เป็นปฏิสัมพันธ์ที่เราจะต้องส่งคืนกลับไปนะครับ เป็นกิจกรรม ระหว่าง ผู้เล่นกับผู้ดูนะครับนะ อันนี้สำคัญนะครับ เวลาเราไปดูไลฟ์ใครนะครับสำคัญนะพี่ขวดฝากด้วยนะครับกล่องม่วงกับกล่องทองนะครับ สะสมกันไว้นะครับ เพื่อมีปฏิสัมพันธ์ช่องของเราที่ดีนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด repost ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ